สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสปอตไลท์140 วัตต์ 44 วัตต์นะครับ ขนาด3คูณ6.5 นิ้ว ใช้ไฟ 12 และ 24 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ 144 วัตต์ต่อดวงนะครับ 144 วัตต์ต่อดวงวัตต์เต็มครับผม เป็นแสงสีขาว body ทำจากอลูมิเนียมครับผม ไฟที่ให้มาเป็นพร้อมขายึดแบบสไลด์นะครับผม สไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงได้ครับผม หน้าจอเป็นกระจกนะครับผม เป็นแสงสีขาวครับผม สว่างมากครับผม ถ้าใครชอบแบบสว่างแสงพุ่งไกลๆเป็นแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผม 144 144 144 วัตต์เต็มครับผม เป็นไฟ 12 และ 24 ต่อแดงบวกดำลบทั่วไปครับผม คือไฟที่ให้มาจะไม่มี step นะครับผม พอดีตอนรีวิวผมใช้ชุดรีโมทตัวนี้รีวิวนะครับ ต่อไฟแล้วก็เข้าหา แบตเตอรี่ แล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทไร้สายตัวนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้เราไม่ต้องเดินสายเข้าห้องเครื่องนะครับ เราใช้ control ผ่านรีโมทได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปการใช้งานตอนกลางคืนให้ดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสปอตไลท์144 วัตต์นะครับ ตัวนี้สว่างมากครับผม อันนี้ปิดครับ